สวัสดีครับ วันนี้ก็ครั้งที่สองนะครับ ก็จะมาแนะนำ เทคนิคใหม่ๆ หรือว่าแนะนำเอฟเฟกต์นะครับ อีกตัวหนึ่งของ TikTok นะครับ บางคนรู้แล้วก็เงียบๆไว้นะครับ <laughs> อันนี้คือถ้าเกิดคนคนไหนที่ว่ายังไม่รู้นี่ก็จะแนะนำนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้า TikTok นะ เสร็จแล้วให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ อ่าคราวนี้ เอฟเฟกต์ตัวนี้ที่เราจะมาแนะนำก็จะเป็นแนวสยองสยองหน่อยนะครับ แนวสยองสยองหน่อยนะครับ ก็ให้เราปรับมาที่ตัวนี้นะสิบสักสิบห้าวินาทีก็พอนะครับสิบห้าวินาที นะพอนี้เสร็จแล้วอ่ะเขาแต่งแต่งหน้าจนแบบขาวเลยนะอ้าวคราวนี้ เราไม่ได้พูดเรื่องหน้า เราจะมาที่ตัวนี้เลยครับ กดที่คำว่ากดที่ตัวเอฟเฟกต์เลยนะครับเอฟเฟกต์ หน้าขาวไปไหม <laughs> เลื่อนมาจนเห็นคำว่า เอ อาร์ นะครับ เอ อาร์ กดเข้าไป นะคราวนี้ ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่เห็นไหมตัวที่สี่นะครับ เสร็จแล้วก็แตะเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับสำหรับหลังจากที่เรา กด ซอมบี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ให้เรานำกล้อง ถ่ายบนท้องฟ้านะครับ หรือว่าอะไรที่มันครึ้มๆอย่างท้องฟ้าเนี่ยเป็นดีที่สุดนะครับ เราก็จะเห็นภาพซอมบี้นะครับ นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่ยังไม่ค่อยเห็นกันนะครับ ว่าเขาทำกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะน่ากลัวก็ได้นะครับ พอเสร็จตรงเสร็จตรงนี้แล้วให้เรากดปุ่มบันทึกนะครับ กดปุ่มบันทึกเสร็จแล้วก็ให้เขาบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ สิบห้า วินาทีนะ พอครบแล้วนะครับ พอครบแล้วก็ให้เรานะครับติ๊กเครื่องที่เครื่องหมายถูกนะครับ หรือว่า ถ้าเราไม่ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเนี่ยสักพักหนึ่งเขาจะพาเราไปที่หน้าหน้านู้นเองนะครับเขาจะพามาที่หน้านี้โดยอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วให้เรานะครับ ต้องการบันทึกก็บันทึกแก้ไขก็คลิกที่แก้ไขไปแก้ไขได้นะ เสร็จแล้วจะใส่สติกเกอร์ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าถัดไปนะครับ เพื่อที่จะไป หน้านี้เพื่อไปใส่แคปชั่นแอคแท็กคำบรรยาย นะครับ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มวิดีโอที่เราเคยโพสต์ไปแล้วนะครับ เห็นไหมวิดีโอนะ เสร็จแล้วก็ใส่ตำแหน่งไปก็ได้นะครับ จากนั้นก็ โพสต์กดโพสต์ไปครับ วันนี้ก็แนะนำเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ